ส่งมาอีกแล้วนะครับเหรียญจากน้องๆทีมงานนะครับกล่องนี้น้ำหนักเกือบ1กิโลนะครับ 0.922 กิโลกรัมนะครับก็เป็นน้องๆทีมงานของผมที่อยู่ในธุรกิจเหรียญมีเหรียญส่งมาให้ผมเป็นประจำทุกอาทิตย์นะครับในกล่องนี้ยอดเงินประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 นิดๆนะครับผมจำไม่ได้ว่ายอดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีการซื้อขายหลายรายการนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าดูก่อนใช้ ขายได้จริงๆนะครับ ไปกันเร็วๆเลยนะครับ นี่นะครับเกือบ1กิโลนะครับยอดเงิน 2,000 นิดๆนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีเหรียญอะไรบ้างที่ผมได้มานะครับแล้วก็มีการซื้อขายกันจริงๆในกลุ่มซื้อขายนะครับ เป็นเหรียญที่เราพบเจอกันบ่อยๆนะครับเป็นเหรียญที่เรายังใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวัน นี่นะครับที่เห็นตอนนี้ นี่มีเหรียญ10 บาทปี 42เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ <coughs> ขออนุญาตไปเร็วๆแล้วกันนะครับส่วนเรื่องราคา ผมก็จะพยายามแจ้ง ทุกชนิดนะครับ อันนี้เหรียญ เหรียญ10 บาทปี 42นะครับ <coughs> เหรียญ10 บาทปี 42พบเจอบ่อยนะครับวันนี้ได้มา10 กว่าเหรียญน่าจะประมาณ10 กว่าเหรียญนะครับ2542มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับอาจจะไม่ใช่เหรียญหลักหมื่นหลักแสนแต่ก็คือเราเจอได้จริงๆแล้วก็พบบ่อยนะครับปี 2542ราคาที่ผมซื้อเข้านะครับผมซื้อ15 บาทขายออก20นะครับ ใครที่ไม่เชื่ออยากจะลองซื้อก็ได้นะครับผมขายเหรียญละ20 บาทนะครับมีค่าจัดส่ง50 EMS นะครับ นี่นะครับปี 42ซื้อ15ขาย20นะครับคือเหรียญแบบเนี้ย กำไรต่อเหรียญอ่ะมันไม่ได้เยอะนะครับการซื้อขายคือเขาจะเน้นซื้อขายกันครั้งละเยอะๆนะครับเหมือนผมเนี่ย ได้ปี 42มา10กว่าเหรียญ นะครับแล้วก็มีปี 34นะครับปี 42ปี 34ก็จะราคาเท่าๆกันนะครับ เนี่ยได้ปี 34มาอีก10กว่าเหรียญนะครับปี 34ก็ซื้อเข้าอยู่15 บาทนะครับซื้อ15ขาย20นะครับใครที่สนใจ ทักได้นะครับ <coughs> ทักไลน์หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับ นี่นะครับอยากซื้อไปเก็บก็เหรียญละ20 บาทนะครับอยากส่งมาขายก็เหรียญ15 บาทส่งมาขายได้นะครับหลายๆรายการก็ส่งมาพร้อมๆกันได้นะครับ นี่ปี34นะครับ แล้วก็ มีเหรียญอะไรอีกนะครับเหรียญ10 บาทที่เรายังเจอกันอยู่ ก็จะมีปี41นี่นะครับ2541ได้มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ปี41วันนี้ได้มา10เหรียญนะครับตอนนี้ผมซื้อไม่เกิน50นะครับปี41ซื้อ50ขายออก70บาทนะครับก่อนหน้านี้ซื้อขายกันเป็น100 120 130 150นะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาเหรียญ drop ลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับใครที่ดูคลิปแล้วคิดว่าเวอร์กดราคานะครับท่านลองไปเช็คราคาในกลุ่มซื้อขายเหรียญดูนะครับว่าเหรียญพวกเนี้ยปี42เขาขายกันเหรียญเท่าไหร่ปี34เขาขายกันเหรียญเท่าไหร่นะครับแล้วก็ปี41เขาขายกันเหรียญเท่าไหร่นะครับท่านจะได้มีความรู้จริงๆนะครับเหมือนกับ ท่านอยากรู้ราคานะครับก็เดินไปในตลาดไปดูราคาไปเช็คราคาของนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับง่ายกว่าเดินไปตลาดก็คือเราเปิด เข้าไปในกลุ่มซื้อขายกลุ่มนักสะสมนะครับเข้าไปเช็คราคาว่า เหรียญ10 บาทปี41เนี่ยเขาลงขายอยู่ประมาณนี้ ขายได้ไหมนะครับหรือว่าเขาลงขายเหรียญละ70 บาท60 บาทขายได้นะครับท่านไปเช็คได้เลยนะครับท่านจะได้มีความรู้แบบจริงๆนะครับไม่ใช่ไปดูคลิปของมิจฉาชีพแล้วก็โอ๊ยราคาเขาบอกว่า เหรียญ10 ปี41หลักหมื่นหลักแสนพอมาดูเพจจริงเหมือนของผมเนี่ยเพจจริงพอมาดูผมรับซื้อเหรียญละ50ขาย เหรียญละ70บอกว่าเพจผมกดราคานะครับ <laughs> อันนี้ก็คืออยู่ที่ระดับความรู้ของแต่ละคนนะครับลองศึกษาข้อมูลดูแล้วกันนะครับ อันนี้10 บาทปี41ก็ซื้อมาขายไปนะครับ <coughs> ได้มาเรื่อยๆนะครับมีเข้ามาทุกอาทิตย์ อันนี้เหรียญ2 บาทสีเงินปี50น่าจะประมาณ100เหรียญนะครับคงไม่ต้องนับนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดคือน้องเขาจะส่งมา100เหรียญนะครับอันนี้ก็ ซื้ออยู่ตอนนี้ซื้อ3 บาทขาย4 บาทนะครับเหมือนบางท่านบอกว่า กำไรเหรียญละบาทมันจะคุ้มไหมนะครับถ้าขายเหรียญเดียวไม่คุ้มแน่นอนนะครับการซื้อขายของผมผมจะซื้อทีละเป็น100เหรียญ50เหรียญขึ้นไปอะไรแบบนี้นะครับผมซื้อเหรียญละ3 บาทนะครับผมซื้อมา100เหรียญ ต้นทุนผม300นะครับผมขายออกเหรียญละ4 บาทนะครับกำไรผม1 บาทนี่นะครับก็คือ100เหรียญผมก็กำไร100นะครับคือการซื้อขาย เขาไม่ได้ซื้อขายกันทีละเหรียญ2เหรียญนะครับเขาซื้อขายกันครั้งละ เป็น10เป็น100เหรียญนะครับสำหรับเหรียญที่มีมูลค่าไม่สูงแบบนี้นะครับ 2 บาทสีเงินปี50นะครับ <coughs> แล้วก็ถุงนี้ถุงสุดท้ายนะครับ <coughs> มีทั้งเหรียญหลัก10หลักร้อย อันนี้ออมสินซื้อ20นะครับครุฑตอนนี้ซื้อ50บาทนะครับ เนี่ยดูสภาพนะครับ เมื่อก่อนถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานอ่ะ100บาทขายได้แน่นะครับแต่ว่าตอนนี้คือสภาพไม่ผ่านการใช้งานครุฑในกลุ่มซื้อขายเขาขายกัน <coughs> 120 130 140เท่านั้นเองนะครับเหมือนเหรียญเนี่ย ผมก็ขายออกอยู่ไม่เกิน100บาทนะใครที่ไม่เชื่อลองมาซื้อของผมดูนะครับว่าขาย100จริงหรือเปล่านะครับเนี่ย10บาทครุฑนะครับได้มาด้วยแล้วก็ อันนี้ ปี31 5 <coughs> บาทเรือหงปี31 31จะหายากกว่าปี30นะครับอันนี้ก็คือซื้ออยู่เหรียญละ20นะครับ แล้วก็มาดูเหรียญที่มีราคามากที่สุด ในกล่องนี้นะครับก็คือเหรียญ5บาทปี46ได้มา3เหรียญนะครับ5บาทปี46ตอนนี้สภาพผ่านการใช้งานรับซื้อเหรียญละ200บาท นะครับชัดเจนนะครับ <coughs> รับซื้อเหรียญละ200บาทขายออกตอนนี้อยู่ที่เหรียญละ280ถึง300บาทนะครับขายออกไม่เกิน300นะครับ นี่นะครับเหรียญ5ปี46เป็นเหรียญผลิตน้อยนะครับจำนวนการผลิต 182,000 เหรียญ นี่ดูชัดๆนะครับ เหรียญ5บาทผมรับซื้อปี46กับ40นะครับปี46ซื้อเหรียญละ200นะครับผ่านใช้ถ้าปี40ซื้อเริ่มต้นที่ 2,000 บาทนะครับสภาพผ่านการใช้งานซื้อเริ่มต้นที่ 2,000 บาท46กับ40เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับก็เพจจริงนะครับผมเป็นเพจจริงช่องจริงซื้อขายจริงนะครับใครที่ติดตามมานานแล้วก็เป็นลูกค้าเป็น FC จะรู้ว่าของผมของจริงนะครับไม่ใช่เพจไม่ใช่ช่องมิจฉาชีพที่หลอกรับซื้อราคาเว่อร์ๆแล้วก็ให้คนทำใบรับประกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่ช่องที่มาหลอกให้คนดูทำคลิป ราคาเว่อร์ๆหลอกเอายอดวิวสร้างรายได้จากคลิปจากอะไรคือไม่ใช่นะครับคือยอดวิวเพจผมช่องผมมันไม่ได้เยอะนะครับ ผมเน้นราคาจริงๆนะครับเหมือนแบบเนี้ย รับซื้อเหรียญละ15บาทนะครับใครที่ไหนจะ มาติดตามดูนะครับแต่ก็คือผมเน้นข้อมูลจริงๆแล้วก็รับซื้อจริงๆนะครับราคาไม่ได้เวอร์นะครับเพราะว่าในกลุ่มซื้อขายตอนนี้ก็เหรียญไม่ได้แพงมากมายนะครับลองศึกษาดูแล้วกันนะครับ